ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ลายกตานที่เราใกล้จะหลับนะจ๊ะอย่าไปบีบเลือกตาอย่าก,กดลูกในตานะจ๊ะให้หลับตาเหมือนเราปลืปล้มๆตานิดหน่อยนะจ๊ะหลับตาทักข้อนูก ในระดับที่เรารู้สึกว่าสบายแล้วก็ผ่อนคลายไปทั้งเนื้อทั้งตัวนะจ๊ะต้องปรับในการหลับตานี้ให้ถูกต้องนะจ๊ะสำคัญมาก แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเราในะจะทั้งเนื้อทั้งตัวแต่งแต่กล้ามเนื้อ,อบรหน้าศีรษะลำคอป่าไหลแขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าเนี่ยให้ผ่อนคลายขยับเนื้อขยับตัวของเราจะกะคันเนว่าเลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะก็ดีล้วก็ตรวจตาดูว่าเราผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวจริงไหมหลับตาถูกต้องตามหลักวิชาไหมนะจ๊ะตั้งเบา ตั้งผ่อนกลายแล้วก็ทำใจให้ใสๆให้เยือกเย็นให้ใจเราบริสุทธิ์ใ,ให้ผูกพันกับคน <ไป S 1> สัตว์อีกกองธุรกิจการกงานบ้านช่อง สรรพสัตว์สพสิ่งทั้งหลายเนี่ยไม่ผูกพันให้ปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งประาดสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายนั่นเป็นแค่เครื่องอาศัยพึ่งพาเส้กันและกันโฉวครั้งโฉกราว แล้่องจิตนุนวลมทุกสิ่งล้วนไปสู่จุดสลายนะจ๊ะเมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ไปสู่จุดสลายสั้งคนนัังสัตว์สิ่งของแม้กระทั่งโลกใบนี้เนะี่ยสักวันหนึ่งก็ต้องวินาศ ไดไฟประไลกันบ้างน้ำประไกันบ้างลมประไกันบ้างเป็นต้นนะจ๊ะก็ในเมื่อโลกนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วยังไปสู่จุดสลายกายมนุษย์อยางของเราเนี่ยมาเกิดจุ่บนโลกใหม่นี้เนี่ย ทำไมจะไม่ตกในสภาพเช่นนั้นก็มีสภาพเดียวกันคือเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายตั้งแต่แตแเราออกจากคันมารดาเลยเลยมาจนกระทั่งรัดนี้เนี่ยล้วนไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น ทั้งที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเราใส่ชั่วครั้งชั่วคราวเพียงเพื่อจะได้เป็นทางผ่านของใจให้กลับไปสู่ที่ตั้งดั้งเดิมในตำแหน่งของ โู้รร้แจ้งเห็นแจ้งในธรรมทั้งปวงคือพระสัมมาสุตติเจ้าเป็นตำแหน่งเดียวกันคือศูนกลางกายฐานที่เจ็ดคือนูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ที่กลางท้องของเราเนี่ย ในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะเป็นตำแหน่งสำคัญที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ก็ต้องจดจำไว้นะเป็นเป้าหมายของการหยุดใจเป้าหมายสุดท้ายของการหยุดใจเนี่ย ที่มันเตลิดเปิดเปิงไปสู่โลกภายนอกแสวงหาในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ไม่เป็นสาระแก่นสารของชีวิตและขมดเวลาของ<น>ชีวิตไปโดยไม่ไมรู้เลยว่าชีวิตย<น>อยู่ภายใต้กฎแหงกรรมโลกแห่งศีลธรรมภายใน กฎแห่งตายลักที่ขยายความไม่เที่ยงยเป็นทุกข์็นนัตาเป็นต้นรวมทั้งกฎเกณฑ์ต่างๆอีกมากมายชีวิตในสังสารวัตรไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องนำใจกลับมาสู่ที่ตั้งดั้งเดิมในตาแหน่งของ ท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมนั้งปวงุงเกิดสูงกลางกายฐานที่เจ็ดเพราะนั้นให้ลูกทุกคนรวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างละม,มุนละไมเหมือนขนนก ที่ลอยไปในอากาศแล้วก็ค่อยๆบรรจงตกลงมาสัมผัสบนชิวน้ำอย่างอ่อนโยนโดยไม่กระทำให้นห้ำกระเพื่อมใจของเราก็งค่อยๆวางเบาๆ วางน้ำหนักใจของเราเนี่ยให้เบาเบาให้นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบาไอใจใสใสใจเย็นเย็นถ้าเราทำถูกวิธีก็จะมีรางวัลเกิดขึ้นให้กับตัวเรา คือกายร่างกายเราก็จะผ่อนคลายใจก็จะผ่อนคลายร่างกายก็จะรู้สึกสบายใจก็รู้สึกสบายสบายแม้ยังไม่เห็นแสงสว่างไม่เห็นภาพใดๆ ที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาว่ามีภาพดวงแก้วกายต่งางๆและองค์พระอยู่ภายในตัวของเราแม้ยังไม่เห็นแต่เราก็รู้สึกพึงพอใจกับความรู้สึกเช่นนี้เนี่ยพอเรารู้สึกสบายกายสบายใจ ให้ตัวรู้สึกจะล่องลอโปร่งกลงกลงอย่างสบายสบายแั่นแหละคือรางวัลเบื้องต้นสำหรับตัวเราที่ทำถูกหลักวิชานะลุงนะเพราะได้อารมณ์อย่างนี้สภาวะทำอย่างนี้ ที่สบายทั้งร่างกายและจิตใจตอนนี้ต้องทำใจเย็นเย็นแม้เราจะเคยได้ยินได้ฟังเราจะต้องเห็นแสงสว่า,วางเห็นดวงธรรมเห็นกายภายในได้เห็นองค์พระมาแล้วก็ตามต้องรักษาใจให้เย็นเย็น จะเพิ่งไปกังวนทังสิ่งนั้นให้รักษาความนิ่งน่งนุ่มนมสบายกายสบายใจต่อไปอีกให้ทำความพึงพอใจความพึงพอใจนั่นแหละคือรางวัลของชีวิตของเราที่จะไปต่อรางวัล อันถัดไปแหละคือกายก็ยิ่ยงสบายขึ้นใจก็ยิ่ยงสบายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในระดับที่ร่างกายของเราเนี่ยค่อยๆโล่งโล่งเบาสบายขยา หรือกลืนหายไปกับบรรยากาศคล้ายๆกับเราไม่มีร่างกายเราไม่มีตัวตนของเราเหมือนเป็นอากาศธาตุที่ละเอียดอ่อนและมีกระแสแห่งความสุข และความบริสุทธิ์อย่างอ่อนๆอค่อยๆ้ยามาแทนที่ซึ่งก็จะเพิ่มความสบายของกายและใจมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆใจของเราก็จะเริ่มนิ่งนุน่ม ไม่ซัดสายไปคิดในเรื่องอื่นที่เราคุ้นเคยและเราชอบความรู้สึกอย่างนี้ที่หนึ่งนิ่งนุ่มนุ่มโดยปราศจากความคิดใดๆทั้งสิ้นซึ่งเราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน บาสภาวะของใจที่ไม่ได้คิดนั้นมาในความบันเทิงใจความพึงพอใจมากกว่าใจที่ใช้ความคิดให้เลกใจเย็นๆต่อไปอีกรักษาสภาวะใจของเราอย่างนั้นต่อไปอีก แม้ว่าเคยจะได้ยินได้ฟังเรื่องดังกล่าวว่าจะต้องมีแสงสวง่างเห็นแสงสวง่างเห็นดวงใสเห็นกายภายในองค์พระกระทำถ้าลูกทำได้รักษาสภาวะใจให้นิ่งนิ่งนิ่งนมนมอ,อ,อย่างละเอียดอ่อนต่อไป ก็จะมีรางวันเกิดขึ้นเพิ่มมาอีกความรู้สึกฟองเบาของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจนเข้าใจคำว่ากายเบาใจบาเบาละเอียดนุ่มนวลเพิ่มมากขึ้นจนถึงจุดที่ใจอยากจะนิ่ง อย่างนั้นอย่างเดียวไปน,นานๆโดยไม่จำกัดการเวลาการนิ่งที่เพิ่มขึ้นต่อมานั้นน่ก็จะทำให้เปลี่ยนสภาวะจากนิ่งหลหลวมๆแต่เดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวหลุดจาก ความรู้สึกนี้ไปเนี่ยกลายเป็นนิ่งค่อยๆแน่นขึ้นและการนิ่งแน่นขึ้นไปเรื่อยๆจะเป็นนิ่งแน่นที่ไม่อึดอัดไม่คับแคบนิ่งแน่นที่กว้างขวางและใจก็นุม่มนวลเพิ่มขึ้น เราจะเข้าใจคำว่านุ่มนูลมากกว่าที่เราเคยเข้าใจแพ่เพียงได้ยินได้ฟังหรือได้อ่านมาทำเป็นประสบการณ์ภายในของคำว่านิ่งแน่นและนุ่มนูนเมื่อรักษาสภาวะใจนี้ต่อไปเนี่ย แสงสว่างส่องทางชีวิตใหม่ก็จะเกิดขึ้นเป็นชีวิตที่แตกต่างจากชีวิตเก่าที่เหมือนคนยังนอนหลับอยู่หรือคนที่อยู่ในโลกมายาเป็นแสงสว่างส่องทางชีวิตใหม่เป็นชีวิตของท่านผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เป็นแสงสว่างภายในที่ให้ความพึงพอใจมากกว่าแสงสว่างภายนอกเป็นความอัศจรรย์ทีเดียวที่เราหลับตาแล้วไม่มืดเริ่มจากฟ้าสังสางสว่างคล้ายๆฟ้าสังสาง ตอนตีห้าในฤดูร้อนและก็เพิ่มไปเรื่อยๆถ้าเรายังอยู่ในสภาวะอย่างนั้นอย่างรักษาใจของเรานิ่งๆนุ่มๆน,นานๆอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆโดยไม่คำนึงถึงเรื่องอะไรเลย แม้เคยได้ยินได้ฟังมาจากฟ้าสังสางก็จะสว่างเพิ่มขึ้นเหมือนเรุ่งอรุณแห่งชีวิตใหม่ที่แสงสว่างแสงเงินแสงทองในยามอรุณดไทยดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่าง มาบนโลกไม่นีแต่ได้เป็นแสงสว่างแห่งธรรมธรรมะภายในเป็นดวงตะวันภายในที่ใสยเย็นซึ่งมีอยู่แล้วอยู่ภายใน จะถูกบดบังด้วยนิวรณ์ทั้งห้าคือสิ่งที่เราไปหมกมุ่นอยู่ในเรื่องกรารมาจันทะพยาบาทอะไรต่างๆแล้วนั้นเป็นต้นเราก็จะค่อยๆเห็นไปตามลำดับแม้เห็นแล้วก็ตาม ต้องรักษาใจให้นิ่งแน่นและนุ่มนวลอย่างเดิมเหมือนดูดวงอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าขึ้นจากขอฟ้าขึ้นมาอย่าไปตื่นเต้นเพราะเป็นเรื่องปกติธรรมดาของผู้ที่มีใจหยุดนิ่งภายใน ดวงตะวันภายในหรือดวงธรรมภายในก็จะปรากฏเกิดขึ้นเป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ขย,ยันแล้วก็ทำถูกหลักวิชาพราะฉจนั้์เบื้องตอนนี้เนะี่ยให้ลูกทุกคนฝึกวางใจให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะจ๊ะให้ใจนิ่งๆนุ่นมๆ เบาเบาสบายสบายให้ใจใสใสใจเย็นเย็นอย่างนี้ได้จ้ะ